ทุกคนครับ ChatGPT หรือว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับ เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตของมนุษย์มากยิ่งขึ้น มันถูกพัฒนาจนสามารถตอบโต้ได้แล้วนะครับ และนี่คือความฉลาดของมัน ถ้าผมชวนมันคุยเรื่องฟุตบอล ดูซิว่ามันจะตอบผมว่ายังไงครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องแตะเพื่อเปิดใช้งาน สวัสดีครับ ChatGPT
สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมสบายดีครับ อากาศร้อนนิดหน่อย
อากาศร้อนนี่น่าเหนื่อยใจนะครับ คุณมีวิธีคลายร้อนแบบไหนบ้างครับ
ก็คงอาบน้ำแหละครับ
นั่นเป็นวิธีที่ดีเลยครับ อาบน้ำเย็นช่วยได้เยอะเลย คุณมีแผนทำอะไรพิเศษในวันนี้บ้างไหมครับ
ผมว่าผมจะหาข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
น่าสนใจมากครับ คุณติดตามทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
แน่นอนเลยครับ ChatGPT ผมติดตามทีมชาติอังกฤษครับ เมื่อคืนนี้อังกฤษลงแข่งผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ทีมชาติอังกฤษเอาชนะเซอร์เบียด้วยสกอร์เมนฟงในการแข่งขันฟุตบอลยูโรเอ็กซมอาซีนัดแรก โดยประตูเดียวของเกมนี้มาจากการโฮมของจูดเบลลิงแฮมในนาทีที่สิบสองเซอร์เบียพยายามกดดันอังกฤษอย่างหนัก แต่จอร์แดนพิกฟอร์ดก็สามารถรักษาคลีนชีตไว้ได้สำเร็จ และแฮร์รี่เคนก็เกือบทำประตูที่สองในช่วงท้ายเกม แต่ถูกผู้รักษาประตูของเซอร์เบียป้องกันไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้อังกฤษเก็บสามแต้มแรกไปได้อย่างสวยงาม
แล้วคุณคิดว่าใครคือผู้เล่นยอดเยี่ยมของแมตช์การแข่งขันนี้ครับ
จากแหล่งข้อมูลหลายแหล่งนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้คือจู๊ดเบลลิงแฮม ไม่เพียงแต่เขาทำประตูชัยให้ทีมชาติอังกฤษ แต่เขายังมีบทบาทสำคัญในการสร้างเกมและควบคุมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม เบลลิงแฮมแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความแข็งแกร่งทางกายภาพ ซึ่งช่วยให้ทีมชาติอังกฤษมีความมั่นคงในการเล่นและป้องกันการบุกของเซอร์เบียได้อย่างดีเยี่ยม
เอ่อถ้างั้นผมถามคุณเกี่ยวกับความคิดเห็นคู่ระหว่างออสเตรียเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสหน่อยได้ไหมครับ คุณคิดว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่ากันครับ Oh my god.
จากข้อมูลที่หามาได้ ผมคิดว่าทีมชาติฝรั่งเศสมีโอกาสชนะมากกว่าในการแข่งขันกับออสเตรียในศึกยูโรซูกินอีซี ทีมชาติฝรั่งเศสมีความแข็งแกร่งในเรื่องคุณภาพและประสบการณ์ของผู้เล่น เช่นคีเลียน เอ็มบัปเป อองตวน กรีซมันน์ และอุสมาน เดมเบเล ฝรั่งเศสมีประวัติที่ดีในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ และมีความสามารถในการควบคุมเกมและครองบอลได้ดี แม้ว่าในนัดสุดท้ายจะเสมอกับแคนาดาสองโอน แต่ฝรั่งเศสยังมีความสามารถที่จะคว้าชัยชนะในนัดนี้ได้ ในขณะเดียวกัน ทีมชาติออสเตรเลียก็ทำผลงานได้ดี ภายใต้การคุมทีมของราฟรังนิก โดยพวกเขาชนะเยอรมนีและตุรกีในเกมกระชับมิตร และมีสไตล์การเล่นที่เข้มข้นและกดดันคู่ต่อสู้ได้ดี แต่การที่พวกเขาขาดดาวิด อลาบา เนื่องจากบาดเจ็บจะเป็นข้อเสียเปรียบใหญ่สำหรับพวกเขา คาดว่าฝรั่งเศสจะชนะในนัดนี้ด้วยสกอร์ประมาณสองยูหนึ่งแต่ทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูได้ในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นนี้
ขอบคุณมากครับ ChatGPT ไม่รบกวนแล้วครับ
ยินดีครับ ถ้ามีอะไรต้องการให้ช่วยอีกบอกได้เลยนะครับ
ทุกคน <laughs> ต่อไปไม่ต้องมีกูแล้วมั้ง นี่ผม record แบบไม่ตัดเลยนะครับ และนี่คือความสุดยอดที่ในอนาคตขอบสนามจะเอา ChatGPT เอา เอ ไอ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำรายการแน่นอน นี่แค่น้ำจิ้มครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคุณเห็นด้วยกับ ChatGPT หรือไม่ คอมเมนต์มานะครับ